คนเยอะเกิน
โอ้โหแม่ยิงไกลเกือบได้
โอ้โห เกือบครับ
แม่
เอาอีกแล้วครับตกบ่อน้ำวนอีกแล้วครับ
แถวนั้นเป็นแม่น้ำอเมซอนนะ
ระวังก็มีอนาคอนด้าด้วยนะครับ สกัดออกมาอยู่ในหน้าตันนะตันพี่ต่อเข้าไปหนีกันสองคนนะครับ โหลนมาถึง เซนเตอร์ฮาล์ฟของทางด้านเพียบครับตอนนี้ใช้เป็นทางด้านแชมป์ครับ ขึ้นมา หนู ดีดขึ้นมาอีกทีหนึ่งลูกนี้ ไม่ถึงครับข้างหน้า เหลิมฮะ ให้มาทางด้านพี่ต๋องครับ โอ้โหแล้วปล่อยหลอกลูกนี้ แม่ท่ายากเยอะจริงๆทางด้านพี่เปา คืนกลับมาตั้งที่เปาแต่ลูกนี้เรายังไปไม่ได้ครับ ขอสัญญาณว่าจะ ไม่ได้ทุ่มด้วยลูกนี้เอาเพียบ วนมาทางด้านขวาเลยไปหมดเลยครับ ช่วงเวลาหลังนี้เปลี่ยนตัวลงมาพอสมควรเลยทางด้าน เพียบครับก็พยายามจะเอา คนอื่นที่ไม่ได้เล่นเนี่ยลงมาเล่นด้วยครับ แถม จะเปิดมาลูกนี้ถึงครับทางด้านปูจะไปเองโอ้โหนี่แข้งขาอ่อนเหลือเกินนะไปทำอะไรมาหรือเปล่าครับ
อย่าไปให้แชมป์ยิง
ฟรีคิกครับให้เป็นทางด้านเจ้าแชมป์ครับเท้าซ้ายเคลียร์มายิง ก็ข้ามคานอีกแล้วครับ ตีเก็บได้ครับให้มาบูมมีต้นมาโอ้โห ท่าเดียวไปสิบเลยครับ ท่าเดียวไปสิบเลยครับแต่บอลนี่ไม่เคลื่อนที่ครับ พี่เป่าปั๊มได้เอาหลุดมาถึงหน้าพี่ต่อครับขวามาทางขวายิงไกลลูกนี้และฉลับพื้นโอ้โหยังรับได้ครับ เคลื่อนยาวเลยครับ เคลื่อนยาวนี่ก็ออกหลังก่อนครับ โอ้โหจังหวะเคลื่อนขว้างบอล ไม่ไกลจริงๆครับ เอ้าโอ้โหนี่ครับหลุดมือนี่เกือบอีกแล้วครับ โอ้แล้วมีอาการบาดเจ็บครับ เข้าไปดูเพื่อนก่อนเลยครับตอนนี้เต้จามี่กุมที่ข้อเท้าแล้วครับน่าจะ เจ็บหนักแล้วครับตอนนี้ นอกจากปัญหาตัวผู้เล่นเยอะแล้วครับยังหาตัวผู้เล่นเป็นโกไม่ได้ด้วยครับ ปัญหาแรกคือตัวเยอะครับปัญหาที่สองคือไม่มีคนเป็นโกครับ
เริ่มนะสนามที่หนึ่งในการแข่งขันในศึกดิวิชั่นสามเช่นกันอาวุธอากาศจากมทรรัตนโกสินทร์อาวุธอากาศในเสื้อน้ำเงินมทรในเสื้อแดงนะจ๊ะ เอาครับมทรก็บอกว่าอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงแต่นัดที่แล้วแพ้ไปนะฮะ
ไปมุมครับ เขี่ยกันเล่นกันสั้นๆตันแตะลงเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้ก็ไม่เข้าต่อครับ พยายามจะหาจังหวะแล้วครับ ไปไหนอ่ะ กุญแจอยู่ในรถไม่ได้
เอาสั้นมาครับบูม แตะลงมาลูกนี้เพื่อสิบไม่ว่าอะไรครับ ตักเตะครับ
วันนี้ใส่ชุดมาใหม่ครับแต่ต้องมาใส่กลางเป็นโกครับทางนั้นเว
ครับ สองนะฮะ ตั้งมาใหม่ครับมทรตรงนี้
อ่านครับความสั้นมาครับพี่ต่อครับอ่าแล้วตัดได้ครับยิงมันยังติดบอลครับยังได้เป็นลูกทุ่มมาของเพียบครับ
นี่นะครับไอเจบอกภาษา เฮ้ย
แชมป์ พุ่งมาไม่ผ่านนี่ต่อครับตามมาเก็บได้แล้วเองให้มาทางขวาโล โลแต่โลโอ้โหแต่อ้อมลูกนี้แล้วเล่นต่อแล้วพี่ตองนี่โดนเกี่ยวล้มลงไปคู่เลยครับ แล้วพี่ตองโอ้โห เจ็บแล้วครับแบบนี้ น้องไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะทางด้านบูม นอนนานเลยครับพี่ตอง
นี่ฮะขอหมอนให้เขาหนึ่งใบครับ ทางด้านของพี่ต๋องครับ
ใช่ครับ
น่าจะง่วงครับ
ผมจะบอกให้รองเท้ายี่ห้อเนี่ยเจ็บทุกคนครับ ไอ้รุ่นนี้นี่แม่ มันสุดๆจริงๆนะแต่โตท้าเนี่ย แต่ต้องขายทิ้งแล้วรองเท้าแบบนี้ มาที่เกมต่อครับ เล่นลงมาสั้นๆครับ ขวางมากลางตีจะให้ได้เอาเปิดข้ามมาลูกนี้ไม่ถึงครับยืนเรียกอยู่เน่งให้มาขวาทะลุมาถึงโอ้โหแล้วจับ โอ้จังหวะจับแรกนั้นเหมือนจะจะไม่ได้ครับวิ่งไปเหมือนจะล้มด้วยครับ เป็นได้ลูกเตะมุมครับเทียบ บูมจะเป็นคนเตะเลยครับทางด้านขวา หมายเลขหกเนี่ยครับ ชิปไปตรงกลางโลกขึ้นโอ้โหแต่โดนผู้สามตัวยังปัดทิ้งได้เอาสารให้ทะลุขึ้นมาโอ้โหพี่ต๋องนี่ไม่วิ่งเลยไม่ได้ขยับครับหันมาขอโทษน้องเลยครับ ข้างสนามนี่ก็พยายามจะปลุกเร้าอารมณ์เลยครับแม่ข้างในนี่ เล่นกันเหมือนนิ่งๆครับ หนู ชิปมาลูกนี้ก็เข้ามือผู้สาวอ้าวแล้วโอ้โหลูกนี้มันลื่นครับ โอ้ แม่จับไม่อยู่ครับแล้วเสียลูกเตะมุมง่ายๆเลยครับโล เอาไปทางด้านบูมครับ บูมยกบอลไปเสาสองลูกนี้ไม่ผ่านนะพี่เหลิมสกัดทิ้งได้เอาแล้วมาถึงทางด้านพี่เปาแล้วทีนี้พี่เปาจะไปต้นนี่จัดจ้านเลยครับหลุดไปเองเข้าขวายิงไม่เข้ากรอบครับโอ้โหนี่จังหวะลุยขึ้นมาแหวกขึ้นมาสองสามคนเลยครับ
สิบแปดนาทีนะครับ ศูนย์ศูนย์
ได้โอกาสตบด้วยได้ยิงด้วยครับแต่ไม่เข้ากรอบครับ
มทรนำแล้วนะฮะหนึ่งศูนย์ครับ
ให้มา โอ้โห ต้องตามมาช่วยนะนั่นบูมขยันครับ ต้องมาบีบให้เล่นยากพี่ต๋อง ล็อกมาลูกนี้โอ้โหโดนบอลบอลที่โดนทางด้านพี่ต๋องออกด้วยครับ อ้าวผู้ตัดสินบอกห้ามเดินแล้วครับแม่ทีมแดงมาเยอะแล้วครับพี่ต๋องโมงลูกนี้อย่าเข้าทางครับเหลือโมงคืนโอ้โอ้โหนี่ยังดีครับเพื่อนไม่ลองตรงนั้นจังหวะ ไม่ลองไว้นี่รับรองนี่หายเลยครับกลายเป็นโมงเข้าโกตัวเองด้วยทางนั้น เหลิมครับ ตำแหน่งนี้ไม่รู้กันนะทางด้านเบกับทางด้านพี่เหลิมครับ ที่สองครับ เตรียมที่จะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ เอา โดนเตือนแล้วครับผู้ตัดสินบอกจะไม่เตือนแล้วนะครับ ครั้งต่อไปอาจจะแจกใบเหลืองแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ วางบอลยาวไปลุ้นหน้าประตูลูกนี้โขก โอ้โหเข้าซ้ายครับเลยยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ โอกาสไม่ใช่ไม่มีครับแบล็คไลออน โอกาสจะแต้มเนี่ยก็ กลายเป็นว่า ไม่จ่ายแต้มเท่าไหร่ครับตอนนี้เปลี่ยนตัวแล้วครับเอาเทียบเปลี่ยนสองคนนั้นเอาโลออกครับแล้วก็ทางด้านเก่งออกครับ คนที่ลงไปแทนเนี่ยเป็นทางด้านปลายแล้วทางด้านปั๊มครับไปเบิร์นขึ้นมาทางขวาจับลงได้ โอ้โหแล้วอันตรายต้องระวังนิดนึงครับจังหวะผ่านไปแล้วด้วย โอ้โห โดนลูกนี้ล้มทั้งยืนเลยครับ ขอโทษพี่เขาด้วยครับ
โอ้คืนโอ้โหลูกนี้เกือบขาดครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนเข้าไปให้ อยู่อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่โอนให้ก็ได้
อ่าลูกเราชนะวีนะ เปิดมาครับปลาย ต่างๆครับ
ทำไมวะ แพ้เหรอ
เปิดมาแล้วนี่แม่เล่นเกินไปครับ
ไปไหนหมดอ่ะ ไอเอ็มก็ไม่มา
ตั้งเตะครับของแบล็คแล้วนะเปิดยาวข้างหน้าครับไม่ผ่านตีครับไอ้หนุ่มรุ่นพ่อครับ ปั๊มบอลลูกนี้แม่ได้เป็นบอลทุ่มของแบล็คแล้วครับ เป็นทางด้านของ อันนี่นะฮะแต่เป็นคนทุ่มครับแต่เป็นคนสิบเก้านาฬิกานะฮะ
บางคน จริงๆอะพี่ก็ชอบทำสั้นแต่คนบอกว่าไม่ชอบสั้น
ขอสำหรับตานไหลมาอันลูกนี้สปีดไม่ทันครับแม่บอลนี้
ให้สักประมาณแบบ สามเดือนอะกำลังดี
แรงออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะครับของ เพียครับ
ไม่ยาวหรอกสิบสี่แมตช์ ไปกลับเจ็ด แต่ทีมเอง
เนี่ยผู้ผิดต้องเรียกมาคุยกันแล้วของบูมครับ
เล่นไปแล้วเล่นไปแล้วพลาดอะไรยังไม่เล่นอ่ะ
ไป หัว
เกียวนิ่มอย่างเดียวเลย ไว้เปิดใหม่ ไว้เปิด เอฟ เอ ครับเตะ เอฟ เอ ครับแล้วกัน
อ่าแล้วตัดได้ครับเพียบ
เตะที่เนี่ยแหละเตะที่นี่วันพลาดอย่างเดียว
พอจะสร้างครับไปปล่อยมาทางด้านของป๋าเลยครับ ยังครองบอลได้ครับ
ยังคงเป็นบอลของวุฒากาศต่อเนื่องนะฮะ
นี่ทำตัวเป็นคนอินเดียนะฮะ
มทรนี่บอกว่าตั้งใจครับตรงนี้
บางนะฮะ
ต้องพกผ้าด้วยนะบางครับ
อีกทีอะไรครับแล้วตรงนี้แหมไม่ได้นะตรงนี้จานแบงค์นี่
โชว์ผ้าขายมุ้งขายสวยเลย
ไม่ใช่ครับนี่นี่ขนาดพี่ขายโรตีครับ
ตรงกลางให้เป็นลูกทุ่มของทางทีมวุฒากาศ
ไหลตัดครับไหลมานี้บอลครับวิ่งสอดไปด้านหลังครับ
คู่เว เวทุ่มเข้าในมาที่
หล่อเพื่อนขึ้นตรงครับ
แสนแหม
นี่วิ่งต่ออย่างเดียวยังไม่ใส่นะครับ
แล้วไปแล้วเหลี่ยมนี้แสนแสนลั่นออกไปครับ
ยังเก็บได้ครับทางด้านของแบล็คไลออนครับ บอย ทางกลาง
ไผ่มาตรงกลางโอ้โหสวยครับลูกนี้แล้วพลิกหาตู้ยิง
พี่เวยังคงเล่นไม่ได้ตัวเดิมครับ
แม่ยังลงตัวลงนอนแล้วกันรับได้สบายๆเลยครับ
ยังหาทางที่จะเอาชนะ
นี่ครับผู้รักษาประตูสัญชาติบราซิลนะฮะ
จานแบงค์ไม่ได้ เสียเหลี่ยมแล้วมทรจะสวนกลับไวครับทางขวา
เป็นยังไงครับ
คือหลังกลับมามีเปิดบอลเข้ามา
สัญชาติบราซิลนี่คือเป็นนักเตะต่างชาตินะ ยิงไกลครับลูกนี้เหินข้ามคานไปเยอะ
มีขาด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใครพากหน่อยดิเอาฮาหน่อยดิ
มีมีแม่มีขาดตำแหน่งอะไรไหม
ขาดตำแหน่งคนภาคอะภาคฮาเอาฮา
พี่สีลมไซสองยังไม่มานะเว้ยสีลมไซสองก็ยังไม่มา
เออ
ยังไม่เล่นเลย
เออยังไม่เล่นเลยเป๋ามาเล่นนอน
ทีมงานเขาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้คำเขาเยอะ
ยังไม่เล่นเลย เดี๋ยวสีลมซอยสองยังไม่เล่นเลยอะ ผู้ขาไม่อยู่เมื่อกี้ไปเล่นกับไอ้ไอ้ไอ้วงแล้วที่นู่น
แทงลูกนี้ครับต้องบอกว่าต้องเรียกรถพยาบาลเลยนะฮะเพราะว่าแทงทะลุครับ
คนทีมอื่นก็เซ็งนั่นแหละ
มาที่ทางด้านของ
อาจารย์เหลิม
ฟ้าเลยครับมาที่
โอ้ scoreboard ยังไม่ซ่อมอีกเหรอ
ตันครับ
คุณลุงวิทย์
เจเดินเจเจเดินไปบัฟดิ
แล้วก็เป็นบอลของมทรนะโกตินะลูกนี้ให้ทางฝั่งครับ
ไม่เล่นแล้วแบตหมดแล้ว
อะไรวะ มาคนเดียวไม่หาเลยวะเนี่ย
มาไม่หามา
ขอเปลี่ยนตัวแล้วครับ วิ่งมาเลยครับข้าง โอ้ข้างฟ้าเลยครับแล้วเนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยชี้มาเปลี่ยนได้แค่คนเดียวด้วยครับตอนนี้ คนนี้ถูกส่งลงมาเป็นเท่าเจ้าแท็กแล้วครับ หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จกับรองเท้าก็ขายทิ้งแม่งไปเลยครับแล้วยืมเพื่อนใส่ดีกว่า อย่ายิงลูกนี้โหโดนบล็อกเอาแล้วสวนขึ้นมาแล้วครับ มาฝั่งซ้ายแท็กจับ ตบเข้ามาตรงกลางมาถึงปลายครับเติมขึ้นมาแล้วเบิ้ลลูกนี้โอ้โหน่าผิดหวังครับ
บอลสนามนี่ก็เบาเบา
มันเหลือเชื่อจริงๆครับ
โอ้ยดูบอลดิ บอลเขาหนัก บอลจมน้ำ
อมน้ำ บอลบอลหนังกลับวันนั้นพี่เล่นหนังกลับว่าไอ้เหี้ย
หนัก หนักมาก เมื่อไหร่ meeting จะมา
จะลองหมดแล้วหนังกลับแล้วอ่ะ
เมื่อไหร่ meeting จะอุ่นเครื่องกับทีมงาน เครื่องให้ผมหน่อยนะ meeting จะอุ่นเครื่องกับทีมงาน เอาทีมงานนี่แหละ ตากล้องเลย ตากตากล้องเอาหมด ไอ้มัดพุธนี้ไปไหมเนี่ย
เฮ้ยไปเปล่าเออโอ้พี่แม่งเจ็บว่ะแต่พี่อยากเล่นนะเว้ย
ไป
ไปดิไปดิ
ขาดกี่ตัวนะเผื่อจะเอาไอ้โก้ไปตัว
ไปได้ไปได้ไปได้
บอกมันเล่นอยู่แต่ยังไม่เล่น
สารโยนข้ามไปลูกนี้โอ้โหลืมมองเพื่อนหรือเปล่าครับ
ตาราง
ส่วนสูงไม่ถึงอยู่แล้วครับโยนให้ที่มือก็เพื่อนสูงอยู่ครับ ขึ้นมาแล้วนะทางด้านขวา แท็กไม่ได้เราย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับแชมป์ แท็กอีกทีครับตรงกลางเนี่ยมีปังกับทางด้านปลายครับแต่ตอนนี้เงียบๆไปเลยครับ โอ้ตอนนี้ส่งศูนย์หน้ามาเนี่ยรถถังฝั่งทนเลยครับ ถึงด้วยครับแล้วตบกลับเข้ามาตรงกลางเล่นต่อไม่ได้อีกแล้วครับ โอ้ ทางขวาเรียกแล้วครับตอนนี้เลย โอ้ขยับ
นะครับบอลของทางด้านของสาม
ขยับแค่ขยับขาไม่รู้จะส่งให้ใครครับตอนนี้พี่เอิญ
มาที่แท็ก ปีกทางซ้าย
เอ้าโยนมาใหม่ครับฝั่งซ้ายตัด จับลงได้แต่เข้ากลางหาเหลี่ยมยิงครับตอนนี้ยังวิ่งเบียดได้ครับ
มาที่แท็ก แล้วขวาที่เวนะ
โอ้โหขยันนะนะตีจังหวะเปลี่ยนแล้วจังหวะโอ้โหและลูกนี้
มาที่กิ่ง กิ่งจะยกไม่ผ่านนะแม่
เรียบร้อยเลยครับ
เสียบอลให้จันแบงค์จันแบงค์แทงขึ้นมานะครับ
โดนขัดขาล้มครับ
จะดีแต่ไม่ผ่าน เล็ง เล็งโอ้โหโดนสอยยอดนี้ได้ฟาวครับ ไม่ถือว่าตกใจเลย อยู่ที่คิมเนี่ยยิงไปไหนอะลูกนี้ เหลือแปดนาทีครับ ขึ้นมาให้กับแบงค์นะฮะ ลูกนี้ใส่ทางขวา เปิดออกไปนิดนึง
แหมค่อยๆเซตขึ้นมาทางของแบ็คแล้วนะแบ็คเมื่อสักครู่ครับ ลูกยิงของแบ็คนี่โดนเซฟครับ มาที่ปลายครับปลายหาบอลไปเองครับข้างใต้มีสุนัขตัวเป้าไม่จ่ายให้ดองครับจ่ายให้ทางด้านของแท็กครับ แท็กก็บอกเพื่อนมาเติมครับ แท็กยิงไปมาลูกนี้ ลูกสาประตูครับ แต่ถือว่า ได้เตะมุมนะ เป็นทางด้านของแชมป์นะจะเป็นคนไปเตะมุมครับ เป้าหมายก็อยู่ที่รองครับศูนย์หน้าตัวเป้าครับ ลูกนี้ พี่เปาแต่แหวกครับไม่ผ่านแท็กกี้ครับแท็กกี้ไหลมาครับแชมป์ ไม่ผ่านพี่หมูฮะ พี่อินตองครับ แหม บังออกครับเอาเป็นลูกทุ่มนะฮะ ถูกยัดมาที่น้องครับ น้อง แต่เสียถูกให้กับทางด้านของแบล็คแล้วครับ แหมนี่ครับในช่วงท้ายเกมครับ แข้งขาค่อนข้างที่จะอ่อนนะฮะ มาที่ปลายครับเล่นในโดดเด่นในวันนี้ครับปลาย ตัดเข้ามาสวยครับ พี่ตองแยกมาแล้วไหลมาตรงกลางครับพี่เปา แล้วสายไปขวาแม่ไม่ผ่านแท็กครับ นี่ครับ พอจะสั้นครับอยู่ที่ปั๊มครับปั๊มมาที่ปลายครับแล้วรู้สึกแล้วครับหมดได้ยาวนะหมดเวลาการแข่งขันครับเชิญนักเตะทั้งสองทีมนะครับที่กลางสนามก่อนนะฮะ นี่ครับโอ้โหทั้งสองทีมนี่ค่อนข้างที่จะสนิท เป็นทางด้านของเพียบครับเก็บสามแต้มได้ครับ นี่ครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับเล่นทั้งสองทีมครับ จังหวะหนังนิดเบ้าหน่อยครับในเกมครับพี่น้องกันครับสุดท้ายครับจบเกมก็นี่ฮะ จับไม้ครับ น้องเตะพี่พี่เตะน้องครับสุดท้ายครับขอโทษกันไปครับเกมกีฬาครับสนุกสนานครับ